ยินดีต้อนรับสู่มาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆเล่นดินน้ำมันเปลี่ยนสีอัจฉริยะ เรามีดินน้ำมันอยู่สี่กระปุก สีแรกก็จะเป็นสีม่วงพลอยไพลินค่ะ ตามด้วยสตรอเบอรี่ปัน กิ้งก่าเขียว และน้ำเงินแดนสนธยา ดินน้ำมันทั้งสี่สีนี้นะคะ จะสามารถเปลี่ยนสีได้ เอ๊ะ ยังไง เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยค่ะ เราจะต้องเตรียมน้ำเปล่าเอาไว้หนึ่งแก้ว ซึ่งเราจะใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ทีมงานคะ ขอน้ำอุ่นหนึ่งแก้วค่ะ ได้แล้วจ้า โอเค น้ำมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแรกเล่นกันเลยค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินพลอยไพลิน เราก็จะทำการแกะดินน้ำมันออกมาค่ะ ก็จะค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามแงะมันออกมาค่ะ เล็บจะหักไหมเนี่ย โอเค ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขอปั้นนิดนึงนะคะ ให้เป็นก้อนยาวๆ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาเราจุ่มน้ำเราจะได้เปรียบเทียบสีที่มันเปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจนนะคะ ข้างกล่องเขาบอกว่าจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินพลอยไพลิน เป็นสีม่วงอมชมพู เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงโอเค ตอนนี้เราก็น่าจะได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว แล้วเราก็จุ่มน้ำลงไปค่ะ จุ่ม โอ้ ว้าว เปลี่ยนเป็นสีชมพูอมม่วงแบบนี้ค่ะ น่าทึ่งมากๆค่ะ ว้าว สวยงามมากค่ะ ว้าว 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 เดี๋ยวเราจะมาลองกล่องที่สองกันดูค่ะ กล่องที่สองก็จะเป็นสีสตรอเบอรี่ปัน สวยงามแบบนี้ค่ะ ก็ขอแกะออกจากกล่องสักครู่นะคะ โอเค กล่องนี้แกะง่ายหน่อยค่ะ แล้วก็ขอปั้นสักครู่ค่ะ ที่ฝาเขาบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมขาว ยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ สีนี้จะค่อนข้างปั้นง่าย โอเค จุ่มน้ำเลยค่ะ เอ๊ะ เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวรออีกสักครู่ค่ะ ตอนนี้น่าจะชัดขึ้น ว้าว เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูสีใกล้ๆกันค่ะ ว้าว สวยงามค่ะ เปลี่ยนเป็นสีชมพูอมขาว ผสมกากเพชร ว้าว สีสวยมากค่ะ ชอบมาก น่าทึ่งมากๆค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นกล่องถัดไปค่ะ กล่องที่สาม สีกิ้งก่าเขียว เขาบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลือง ยังไง ลองเลยค่ะ แกะยากค่ะ อึ๊บ โอเค ได้แล้วค่ะ ก็ขอปั้นสักครู่นะคะ เราจะได้ทดลองกันค่ะ โอเค ปั้นเสร็จแล้วค่ะ พร้อมจุ่มค่ะ จุ่มเลยค่ะ ว้าว เปลี่ยนเป็นสีใหม่สวยจริงๆค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวอมเหลือง สวยงามจริงๆค่ะ น่าทึ่งมากๆค่ะ น่าทึ่ง และนี่ค่ะ สีกิ้งก่าเขียวเปลี่ยนเป็นสีอมเหลือง สวยงามนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เจ้าสีสตรอเบอรี่ปั่นของเรา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมกลับไปเปลี่ยน เปลี่ยนสีไปเป็นสีเข้มเหมือนเดิม ทำให้ดูไม่ค่อยแตกต่างจากสีเดิมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสีน้ำเงินพลอยไพลินก็ยังสวยงามเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาลองเล่นกระปุกสุดท้ายกันดูนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินแดนสนธยา ขอแกะกระปุกกันค่ะ แกะยากค่ะ ทำไมแกะยากจัง โอเค ได้แล้วค่ะ อ่า ทำไมดินน้ำมันเป็นก้อนมาให้เราแล้ว แสดงว่ามีคนมาแอบแกะของเราแล้วนะคะ โอเค ก็ขอปั้นสักครู่นะคะ แล้วก็จะได้เห็นสีของกระปุกสุดท้ายจุ่มลงไปเลย ว้าว เปลี่ยนเป็นสีฟ้าค่ะ สีสวยดีนะคะ เราชอบสีฟ้าค่ะ ว้าว สวยงามมากค่ะ ว้าว สวยงามและน่าทึ่งมากๆค่ะ คุณผู้ชม จากสีน้ำเงินแดนสนธยาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูกันให้ชัดๆนะคะ กระปุกแรกแตกต่างกันอย่างชัดเจน ชมพูอมม่วงกับสีน้ำเงินพลอยไพลิน สวยงามจริงๆค่ะ กระปุกที่สอง สตรอเบอรี่ปั่นจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมขาว แต่ว่าพอทิ้งไว้สักพักสีก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองจุ่มน้ำดูใหม่ค่ะ ให้ดูชัดๆเวลาที่มันเปลี่ยนสี จะเป็นยังไง แบบนี้ค่ะ ก็สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวกิ้งก่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลือง แล้วก็สีสุดท้าย สีน้ำเงินแดนสนธยาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า สวยงามและน่าทึ่งมากจริงๆค่ะ ก็เป็นดินน้ำมันที่อัจฉริยะ สามารถสนุกกับการปั้น การทำให้เปลี่ยนสี มีลูกเล่นเยอะจริงๆนะคะ เราก็ได้ลองเล่นกันหลายสีเลยนะคะ ทั้งสีน้ำเงินพลอยไพลิน สีสตรอเบอรี่ปั่น สีกิ้งก่าเขียว สีน้ำเงินแดนสนธยา คุณผู้ชมชอบสีไหนมากที่สุดคะ จริงๆนะคะ เลือกยากใช่ไหมคะ เพราะว่าสวยทุกสีเลย แล้วว่าจริงๆแล้วสีสตรอเบอรี่ปั่นก็สวยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเวลาที่ทิ้งไว้นานๆแล้วสีมันไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่ แต่เราชอบ texture ของสีสตรอเบอรี่ปั่นมันสามารถปั้นได้ง่าย แล้วก็นุ่มมือมากค่ะ สำหรับสีม่วงพลอยไพลินก็สวยนะคะ แต่ว่าสีที่เราชอบที่สุดก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินแดนสนธยากับฟ้าอ่อนค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสนุกกับของเล่นของเราในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามวิดีโอชุดของเล่นอื่นๆได้ทาง YouTube สามารถกด Subscribe ได้ฟรี แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูได้ค่ะ เราขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ